ในขณะนี้นะครับศูนย์วิทยุของหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบก็ได้รับแจ้งว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสุขุมวิทเส้นทางขาเข้าพัทยาก่อนถึงปั๊มปตท.สาขาโรงเรียนสิงห์สมุทรเขตตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนั้นก็ได้นำกำลังกันลงพื้นที่เข้าตรวจสอบเนื่องจากว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้ติดอยู่ภายในรถเอาละครับในตอนนี้ผมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุกันแล้วส่วนเรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพาทุกท่านไปติดตามรับชมครับ ซึ่งภาพที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นั้นเป็นรถเก๋งฟอร์ดเฟียสต้าสีขาวซึ่งเสียหลักพุ่งชนกับราวกั้นเกาะกลางถนนจนทำให้รถนั้นพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าในตอนนี้พบว่าในรถนั้นมีหญิงสาวชาวลาวอายุ 30 ปีซึ่งเป็นคนขับรถเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งได้ติดคาอยู่ภายในรถโดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลือนำตัวหญิงสาวรายนี้ออกมานะครับ และภาพที่ปรากฏทุกท่านได้เห็นในตอนนี้นั้นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลือรวมถึงมีพนักงานเซเว่นหนุ่มรายนี้และมีเจ้าหน้าที่ทหารเรือที่อยู่บริเวณซ้ายมือเสื้อสีน้ำเงินกำลังพยายามให้การช่วยเหลือหญิงสาวรายนี้ที่ติดออกอยู่ในตัวรถออกมาจากตัวรถให้จงได้นะครับนี่ก็เป็นภาพอันสุดประทับใจที่ผมนั้นได้เก็บมาฝากทุกท่านซึ่งพลเมืองดีที่กำลังเข้าให้การช่วยเหลือนั้นและกำลังยกคนเจ็บออกมาตอนนี้คือพนักงานเซเว่นในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการสาขาโรงเรียนธรรมสิริศึกษาที่ได้ผ่านมาประสบเหตุหลังจากกลับจากส่งสินค้าและจึงได้เข้าให้การช่วยเหลือคนเจ็บตอนนี้นะครับ ซึ่งภาพที่ทุกท่านได้เห็นนั้นเป็นภาพที่ประทับใจอย่างมากและเป็นภาพที่เป็นแบบอย่างที่ดีขอขอบคุณไปยังพนักงานเซเว่นรายนี้รวมถึงเซเว่นอีเลฟเว่นที่ได้มีการฝึกฝนบุคลากรที่ได้ให้มีความรู้ในด้านการช่วยเหลือประชาชนรวมถึงการกู้ชีพและการปฐมพยาบาลนะครับซึ่งรับแจ้งมาว่าพนักงานรายนี้ได้ให้การช่วยเหลือคนเจ็บมาหลายต่อหลายครั้งแล้วและได้มีการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีมีความรู้ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับก็ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็สามารถช่วยหญิงสาวรายนี้ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนหญิงสาวรายนี้จะประสบเหตุได้เช่นไรนั้นในเบื้องต้นยังไม่สามารถให้การได้ทราบเพียงว่าขับรถมาและได้เสียหลักพุ่งชนกับราวกั้นเกาะกลางถนนจนทำให้เธอนั้นได้เสียหลักพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนี่นะครับก็เป็นภาพ แห่งความประทับใจถึงความมีน้ำใจอันดีงามของพ่อหนุ่มพนักงานเซเว่นรายนี้ที่ให้การดูแลคนเจ็บอย่างไม่ห่างไปไหนนี่นะครับก็เป็นภาพที่ซาบซึ้งจริงๆนะครับและก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งถึงความมีน้ำใจและขอให้ สิ่งที่ผมได้นำเสนอในวันนี้นั้น ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม เพื่อให้สังคมนั้นได้นำสิ่งดีงามนี้ไปเป็นต้นแบบที่ดีและเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้จริง ๆนะครับ หลังจากนี้ก็ขอให้หญิงสาวรายนี้ ได้หายป่วยในเร็ววัน ซึ่งเธอนั้นจะถูกนำตัวส่งไปยังห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพนักงานเซเว่นรายนี้กันนะครับ
มันต้องรัดไว้
ครับน้องครับจากการที่น้องผ่านมาประสบเหตุในเบื้องต้นทราบว่าเหตุนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
พอดีมีประชาชนเขาได้โทรทาง message เฟซบุ๊กครับว่ามีรถเก๋งพลิกคว่ำ ตรงข้าม
อ่า
แอดไว้
ครับ
นั่งเรียนสินหมดขาเข้าพัทยา
แล้วมาตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นเก๋ง พลิกคว่ำหงายท้องเนี่ยครับ
เป็นคนขับเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
เป็นสัญชาติอะไรครับ
ลาวครับ
เป็นสัญชาติลาวในเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าผู้หญิงรายนี้เขาบอกไหมครับว่าเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ที่อะไร
เขาไม่บอกเขาบอกแต่ว่าเจ็บก้นอย่างเดียว
แล้วในเบื้องต้นตรวจสอบแล้วเขาบาดเจ็บตรงไหนบ้างครับ
มีแผลฉีกขาดใต้คาง
ครับ
ขนาดใหญ่ครับแล้วก็ปวดก้นกบฝั่งซ้ายครับ
ครับ แล้วหลังจากนี้จะนำคนเจ็บไปไหนครับ
ส่งโรงพยาบาลศิริกิติ์ครับ
ลง สิริกิติ์นะครับ
ครับ
ครับและในเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุใช่ไหมครับว่าเกิดเหตุได้เช่นไร
ใช่ครับพอสอบถามแล้วว่ามายังไงเขาบอกว่า เขาก็ไม่ตอบเขาร้องแต่เจ็บปวดอย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ